โอเคครับเรามาเริ่มภารกิจแรกกันเลยนะครับ
แรงบาจะจบแล้ว
วันนี้ผมมาเล่นภารกิจนะครับไม่ได้มาเล่นงี้เหี้ยครับ
เห็นปกติเล่นแต่เหี้ยเหี้ย
อุ้ย โอ้
โคตรสงสัย
ยแม่งไอ้สงสัยเลย
ไม่แปลกที่ว่าลงไปใคร คนบ้านไหนเขาลงมา
โอเคเอาใหม่ครับ ผิดคลิปเฮ้ย โอเค
ไม่มีใครเห็นเนาะ แปลกนะเกมนี้ แหม
อืมจะยืนมาดทำ
ท่าทางน่าสงสัยอย่างแรงเลยครับ ไม่เชื่อก็ควายนะ
ผมจะสอนการ ไอเนี่ยการฮันนะครับผมเชื่อว่าหลายคนยังทำไม่เป็นนะครับ
เชื่อเนาะ
เพื่อนผมมันก็ทำไม่เป็นนะครับ
ฮันคืออะไร
เนี่ย ที่นี่คือเรากดตัว คิว นะครับมันจะส่งออร่าไปถ้ามันกลับสะท้อนมาจากทางไหนแล้วก็ไปทางนั้นเลยนะครับ
เพื่อ เพื่อ
เพื่อให้หมาถามครับ
หามือ ดีๆว่ามันมันคืออะไร
อ๋อยังว่ามันเอาไว้ล่าตัวเหยื่อนี่ วิธีง่ายๆครับขึ้นมาอยู่บนตึกสูงๆนะครับ เนี่ยอ๋อโอเคมาจากทางนั้น
แล้วรู้ได้เราเป็นเหยื่อที่เรามาไปบอก
yeah ใช่แล้วง่าย แค่นั้นเลย Holy shit
แม้สองสองล่าไป
โอเคตัวนี้แหละ
ตอนเราก็บอกไปเก็บผ้าเหรอลูก ผ้าอยู่ในตะกร้าผ้าที่แห้งแล้ว
อีเพิ่งแวะแคชเกมอยู่
ซักผ้า ชอบเล่นไหมโอ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่ง แคช ทำรายการอยู่เนี่ย
หมอม้ามา <laughs> แขกรับเชิญคนที่สอง
อ่ะพอเออ
หมอม้ามาพอดี
เดี๋ยวมีฟาวเนี่ย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว
บอกไม่รู้เรื่องอะไร
โอ้ย
<laughs> ผลเพื่อนหมดเลยเสียอภาพ
ทำรายการอยู่เนี่ยนี่อัด วิดีโออยู่
แม่อยากเล่นแม่อยากเล่นเฟซก็บอกมาเลย
ก็ที่เล่นก็
นู่น เครื่องกากากันเนี่ยไปเล่นเลย
<laughs> มันไม่ได้อรรถรสนะแม่
ไม่ได้ซื้อมาให้เล่นเกมนี่นี่
เครัดครับ
โดนหมามา
เกลียดดู
โดนหมามาด่า ไปจบแล้วจบจบจบ
ออก
เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนหน่อยแม่เอ้ย
กินเสร็จแล้วกินเสร็จแล้ว
ให้มันได้เซฟก่อนหน่อย
ไปหาเก็บผ้าข้างนอกครับ
เออเฮ็ดให้เบิดดอกแม่
ผ้าตากผ้าอีกถ้วยจานขึ้นมาดัก
อืมอืม
เขาแล้ว แป้งเปิดแอร์ก็ดูร้อน
พี่พี่ว่าจะอัพจริงไหม
อัพโหลดตัว คนดูถึงเยอะ มันได้อรรถรสในการชน
นี่คือเบื้องหลังของ
โอ้ปลาหมึกครับ
ของออย
ในกล่องไม้จิ้มฟันอยู่
รอยขี้
อยู่ในครัวแบงค์อยู่ในครัวไปเอามามา
หวังว่าพี่ออยคงมีอย่างนี้นะ
เดี๋ยวคนดูก็มาด่าอีกมาองมาออยอะไร โอเค
แบงค์อันนี้แบงค์ซื้อ
Steel Consul
กี่บาท อ่าห้าสิบบาท
คือเซนเว่
Oh shit
เซนเว่ทำไมครับเซเว่
ซื้ออยู่เซเว่น
ครับ
แล้วทำไมมาซื้อที่เซเว่นบ้านตัวเอง
ฮะ
เป็นการ cast เกมที่ได้อรรถรสมากครับ
ฮะ
นู่นอยู่ของกรุงเทพเนาะ
เออกระถึงก็ยังขาย ร้านแม่แม่ก็เป็นคนรับของ พี่แบงค์คิดได้ไงเวลาซื้อของนึกถึงร้านตัวเองหมด
What the fuck
อะไรนะแม่
เวลาซื้อของทำไมไม่นึกถึงร้านตัวเองอ่ะ
มันอยู่ไกลจากอ่านนะ
โอ้มีแมวให้คอนโอ้ย
เอ้า
จากอ่านนะ
เอาแม่เพิ่งเปิดแอร์บอก แล้วอ่านหรือยัง
อ่านแล้วครับ
จบหรือยัง
จบแล้วครับ
ทุกเล่มล่ะจบหรือยัง
จบมาเลย
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็น
Jesus
โอ้อ่านเอาต้นเป็นหนังสือการ์ตูนอะไม่ ไม่ใช่นิยายด้วยมันจะเล่ายังไง
อ๋อแล้ว
มันเกี่ยวกับอะไรนะหมีเอา ก็เป็นอ่านใช่ไหมครับดิ ก็แค่เรื่องตัดตัดจากเรื่องอยู่แล้วเอาเฉพาะตอนสนุกสนุกมาอ่าน
Jesus
แค่ สนุกนิดเอาไง แก
โอเค Oh fuck you
โดนแย่งคิวเลย
โอเค ไปอัปเกรดเลย Yeah
โอ้ไม่เห็นดีเลย
With this อัปเกรด
นี่ไม่เห็นดีเลย
ไม่ต้องการครับ เราต้องกลับใช้อันนี้เหมือนเดิมครับ
ไม่ดีเลยที่ว่าแม่ใช้เราไปเลย
โอ้ย What the fuck โอ้ shit
เรียกเด็กต่อมาแล้ว เด็กมันเจอเด็กเราเลย
โอ้ เจียนตายแล้ว
เรียกเด็กหยิบ
โอ้ yeah อืม
คือบัก
โอ้ yeah
กินกินตัวไหนหรอกมองไม่รู้เรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยเอ๊ะกระตุกกระตุก ตัวอะไรวะ
ก็ไม่แปลกหรอกครับรายการมาถ่าย บอกเขาว่าพี่บอลเล่นกากเลย
Jesus
มันก็น่าเนี่ยแต่เดี๋ยว
หนีเดี๋ยวเตือนแล้วดอกแม่ใคร
แค่ค่ายากวะเถอะ เขาก็อ้างมาเรื่อย
มีพี่บีบี้พี่แมนดู
Jesus
เล่นอยู่อ่ะพี่บีเลย
Fuck you
ไปไหมไม่ไป
เดี๋ยวขอฆ่าตัวนี้ก่อน
มันมันช่วยเรายิงพวกขนาด ในขณะที่เราอันตรายกับมันด้วยซ้ำ
โอ้โหมันถือปืนทำไมวะ
พี่ว่าก็กดตัว E ไหม ก็ไม่แปลก พี่บอสกด อี คิว เลย ไม่ต้องห่วง อี คิว คืออะไร ไปเล่นเอาวูลีนอลิสนอวูลีน
Fuck you
กาอีลี
อ้าวว้าว
ออกเลย
ยังแม่ให้มันจบ mission หนึ่งก่อน
ดับ
ห่วย
เออมัน mission มันแป๊บเดียวแม่
โอ้พี่ออ้
โอ
พี่ออยคิดว่าพี่ออยมีอย่างนี้ไหม
กากจริง
ไม่ตรง
อ๋อ
Jesus จริง
พี่แบงพอทักแล้วก็เลิกเล่นโอ้ ทักที่ดอก
พี่บีบี้อะไรนะบอก อ้าวแล้วเขาตอบไหมล่ะ
ไม่พอทักไปเลิกเล่นแล้ว
ทำให้มันสตาร์ท
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ยังเลย
อืม Consume Oh yeah first with upgrade
ฆ่าเด็กไปทีละตัวแล้ว จับมันห้อยตรงแต่งแล้ว
ตำแหน่ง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 
ทำไมพี่ว่าใช้ตัวนี้ดักมันแรงนะครับตัวเนี้ย กระปั้นได้แรงกว่า
ดาบมันแรง
ตัวเดียวเอง ถ้าทุ่มมันจะเป็นตัวกระจายเลย
แม่
Ooh shit
คุณครูเตยส่งงานมาในอีเมลหรือยัง
ไม่รู้ไม่ได้เช็ค มันไม่ได้เช็คแมว พี่ว่าใส่เด้
ไม่คือ อย่าวนวัวตอนนี้
อ่ะโดดเฮ้ยไปคิดไปคิด
Still consume เฮ้ยไม่ใช่ consume ไม่ใช่
ไปแม่ให้ไปกดแล้วน่ะ
อ๋อ ขอท่านี้ก่อน Franco yeah เป็นตอน
อืมเมื่อกี้ทำอะไร ว่าคราวนี้มันเหลือพี่บอสคนเดียวอะ ลีลานะ
โอ้ยมันวิ่งเร็ว
กินกินได้ กินได้อรรถรสกว่า
เอ่อโอเค
กดอะไรอีกเลย แล้วปล่อยเพื่อ
ปล่อยเพื่อให้หมาถามไหมครับ
ดีๆพี่บอส
เอาให้หมาถาม
มาอัปเกรดของเหรอ
เออเออ bitch เกาปานนั่นปะ
พี่บอสก็ปล่อยเด็กพี่บอสออกมาแล้ว
ไม่มีไม่พอยังไม่เห็น
ไปหาไล่กินพระเจ้าแล้ว
อี เกาปานเลยอ่า
รายการพี่บอสไม่มีคนดูหรอก
แต่มัน ไม่พีออนให้มันดู
เฮ้ยอ๋อรู้แล้วแหลกอะไรพี่บอส ทำไมแหลกอะไร จะเต็มแล้วเนี่ย
ไม่เต็ม โอ้ย
ไม่เพิ่มนิดเดียว
มันไม่เยอะไง Jesus
ใช้แส้ที่มันอัปเกรดไว้
Fuck you. โอ้ย โอ้ yeah
แย่
เรียกเด็ก
เด็กจักเราเด็กเราจักมาจากไหนมันกัน
จัดมันได้ด้วย
ตัวใครตัวมัน ถ้าเด็กเราตายแล้วที่เหลือสองตัว
แย่กระชากแขน
อ๋อเจอเด็กเราปุ๊บ
เป็นได้ อืม
เออเด็กเรายอมตายไม่ได้กินนะพี่บอส
เหลือแขนเดียวมันก็ ออกเป็นตอนเลย
ไปก่อนละไอ้นี่เด็กเกือบยำ
อืม อร่อย ชิ้น
มันให้ค่าห้าตัว
โบนัสฟิลไง
คืออะไรวะนะฟิล
โบนัสฟิลคือโบนัสฟิลไงมันเอาไว้อัปเกรด อี เอ็กซ์ พี
พี่ว่าจะทำเพื่อ
โอเคมันใกล้เต็มแล้ว เอามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วมันจะได้อัปเกรดเลเวลเร็วๆเปลี่ยนร่าง
ไม่เปลี่ยนร่างทำไม มันก็สงสัย
เสร็จหรือยังอยู่นี่
สิมันจะได้ไม่สงสัย
ห่วย
ใกล้แล้วละละแม่
เสร็จแล้ว
โอ้ yeah โอเค expensive หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เคลียร์ เอาอะไร
mutation liver
เกิดอะไรขึ้น
ถ้าได้ไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยสัญลักษณ์เนี้ยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์จะได้ รางวัล แล้วก็มาเลือกเอาว่าอยากได้
อัพเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
<laughs> แม่ดึงซิวพี่บอสออกอย่างมองมัน
เดี๋ยวจะเอาอะไรดี God Like Soldier
รูปอ่ะเนี่ย รูปอ่ะเนี่ย
Keep damage boost your Bravo pack
อันนี้ล่ะ
Damage Almighty เอา
สามทุ่มครึ่งเราต้องตากผ้าแล้วด้วย
อันนี้ดีกว่า
ไม่เอา
นี่พี่โบ๊ทน้องอยากจะได้ข้อความนี้ทำยังไง
โอเคเฮลเลอร์อีวิลู เวลสิบแปดครับ แต่ ภารกิจหลักผมเล่นเสร็จหมดแล้วครับ
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
พี่โบ๊ท
เอาออก
เอา
อู้เวลซีแปเอานี้ดีกว่า
อันนี้ล่ะ
แบงค์ไปสอนน้องบีมหน่อยเดี๋ยว
อืม
เรียกบาวแซงบอกอ่ะมันจะเต็มแล้วให้มันเต็มซะนี่
วิ่
มันคืออะไรไอ้ไอ้รูปอันนั้นน่ะ
ง
นี่ก็จะมีหลอดมาสามหลอดมาเพิ่มโอเคสำหรับวันนี้คงจะ เออ สำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ
แม่หยิกสิวพี่วอสเลย
บ๊ายบาย